ยังไม่ดิ้น อุ้ยตายเลย
เอฟครับ
มันเอามอสเบิร์ดยิงตายเว้ย เขาตายเลยเว้ยมันเอามอสเบิร์ดยิง
สมน้ำหน้า
คุยอีห่ายิงหลังด้วย
เล่นเล่นไหนกันนะ
เดทเยอร์
มามอสเบิร์ดกูเอามอสเบิร์ดยิงบ้างนะไอ้สัตว์4แม็ก48 32 42นะตัวละนัดเลย โอ้ยอีสัตว์มาไม่รู้
มั่นใจ ว่าตัวอะไรนะ
ไม่น่าจะรอด อีฟมาดิอีฟ
ครับกำลังเข้า
เขาเกิดอยู่ข้างหน้าพวกเบต้าเขาอยู่ข้างหน้าพวกเบต้าเลย
มาต่อ ครับผมเดี๋ยวเขาไปเล่นนะครับ
ไม่ใช่อยู่ข้างหน้าพวกแคนการ์ดเลย เงยอีโคอ่ะตายอีโค
เฮ้ยผมเล่นด้วยเด็ก
ตอนนี้อยู่ตรงไหนกันนะครับ
อยู่ในอีโคเลยวะ
ต่ออยู่ไหนกันนะ
โอ้ย
อะไรนะ ผมเกิดไหนผมเกิดไหน
แกเกิดอยู่บนหอไอ้เกิดอยู่บนสลิงบนสลิง เขา
รู้ได้ไงว่าตัวเขา
อยู่หน้าอุโมงค์อ่ะ เขาอยู่หน้าอุโมงค์
รู้ได้ไงว่า
ฮัลโหล
เขาอยู่หน้าอุโมงค์เห็นแกอยู่บนสลิงอ่ะ เห็นเขาป้าเขาอยู่เขาเห็นว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยเห็นว่าเขาเซเขาเล่นแกอยู่อ่ะ
เขาอยู่ตรง safe zone อ่ะ
ตัวเขาอยู่ในเขาอยู่ในท่อไม่ท่อดิ อยู่ในเนี่ย ในตู้คอนเทนเนอร์เห็นเขาเป้า เฮ้ยยิงทำไม
อ๋อแกเหรอเยอะ bandit เหรอนะ
เอ
โอเคโอเค
อ มาดิดบ้าอะไรลาวแมน ลาวแมนด้วย
มีคนอยู่ในอุโมงค์มีคนอยู่ในอุโมงค์มีคนอยู่ในอุโมงค์แกนผมอยู่ในอุโมงค์มีอะไรอยู่ใช่ไหม
มองไหน แกอย่างข้างบนตัวนึงเห็นเรา
เห็นแล้ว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 
มีคนอยู่บนตึกเอ้ยมีคนอยู่บ้านฟ้าไอ้บ้านแดง
ข้างบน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 
เห็นหัวมันแล้วเห็นเต็มเลย
ตองมาแล้วตองมันมาแล้วตองมันมาแล้ว
ยิงไม่ถึง
หลับหลับ
อุ้ยเกือบตายเขาอ่ะเขาเกือบตาย
หลับ
แกเขาไม่มีเลือดอ่ะทำไงดีแกมีคนอยู่ข้างหน้าหน้าประตูฝั่งแก
ก็แคนเขาหมดเลย
หน้าประตูฝั่งนู้นเลยฝั่งแกอยู่อ่ะฝั่งสลิงอ่ะมีคนนึง เบต้าเราต้นไม้อีก ทำไงทำไงทำไงวิ่งออกไม่ได้
อ้าวโดนที่โดนแค่นี้เหรอ
แกมีคนข้างหลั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 งประตูอีกฝั่งนึงประตูฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นนั่นไงกูว่าแล้ว
โอเคโอเค เฮ้ยมันมี หลังอุโมงค์หลังอุโมงค์
เฮ้ยโปปะวะ
ผมตายแล้วหลังอุโมงค์ หลังอุโมงค์โป
จีไอจอใช่ปะ
เจไอโจ ต่อเจโจรู้ดีมากเลยต่อ
ยิงตรงใช่ปะ
อยู่ไหนกันครับเนี่ย
เจียโจโปมอง
ตองตายยังตอง
ยังไม่ตายแต่เจียโจโปมอง 100%
ตายเหรอ
ยัง
แล้วฆ่าเจโจเรียง
ไอ้บาส มึงชื่อแฮมเมอร์อ่ะ
ใครเกิด
เออทำไมอ่ะ
มึงเข้าไปในห้องคาริน่าดิ
ผมมั้ง
ไม่ผมชื่อแฮมเมอร์
ผมเกิดเต็นท์
เอาพวกมึงก็เล่นด้วยเหรอ
เออ
เป็นเหรอ
เนี่ยพวกเขาก็เล่นกันอยู่อ่ะเออ
อะไรนะ
เฮ้ยฟังก่อนดิ
อะไรนะดวง
เนี่ยเกม
เอาไวๆเลย
มึงหยุดเวลาให้กูได้เปล่าออกเกมหยุดเวลาให้กูเลย
อะไร
เนี่ยดูออนอ่ะมึงมาเล่นให้กูได้เปล่า
เออเล่นบ้าเล่นอยู่อย่างนี้เนี่ย
ถ้าเกมนี้จบหยุดเวลาให้กูด้วยนะโอเคป่ะ
ทำไมไม่หยุดเลยอ่ะ ฮะ
หยุดไม่จบ
เอา
โอเคนะ
เออเดี๋ยวหันไปดูให้
ตองเดี๋ยวมาบ่ายโมง
แปลใบเหรอวะ
หาอะไรกินก่อน
เออตกเลย หลุดเลย เออเลิก report เลย PM249 อีสัส สงสัยยังไม่รอด มายังเอ้ยไม่ใช่ดิ ไปเทคดาวดีกว่านี่ค่ะ โอ้ยรัวแล้วไอสัตว์กูไม่ยุ่งละ ตาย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  โอ้ทำไมตายยัง จากลาวแมนยิงไปกันว่ายิงตัวดอกจันกัน ดอกจันมันจะการเดียนนะ ว่าคาริบุตี้กดทิ้งไปเลย อ๋อหมดแล้ว อืม